การเชื่อใครบางคน อาจทำให้คุณสูญเสีย สูญเสียความฝัน สูญเสียความเชื่อใจ สูญเสียทั้งหมดในชีวิต ความสูญเสียที่เกิดจากอาชญากรรมทางไซเบอร์นี้ สร้างความเสียหายถึงวันละ 80 ล้านบาท True มอบบริการ True CyberSafe เพื่อปกป้องภัยไซเบอร์ ลดการสูญเสีย ให้ทุกคนได้ใช้งานเทคโนโลยีอย่างปลอดภัยมากขึ้น True CyberSafe ช่วยปกป้องทั่วไทย ปลอดภัยทั่วถึง